สวัสดีครับแม่ย่าพารวยครับ หวยรัฐบาลไทยครับหวยไทย ประจำวันจันทร์ที่1ครับ เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2565ครับ พอกัน เลขไทย โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ใหม่ๆแล้วก็คนเบิ่งเก่ากดไลค์กดติดตามครับทุกผู้ทุกคน
มันเป็นศูนย์อยู่บ่
เป็นกำลังใจให้แม่ย่าครับงวดที่แล้วก็ เข้าเต็มๆเลย งวดนี้แม่ย่าพารวยสิได้เลขหยังมาฝากมาตอนกัน มาเบิ่งกันครับ หวยรัฐบาลไทยครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันจันทร์ครับวันจันทร์ที่1เดือนสิงหาคมครับ ปี65มันมานกันครับ สิงหาคมเป็น เดือนวันแม่ตัว วันแม่
หกเก้า วันแม่แห่งชาติ
นะครับเลข ชุดที่ใดก็ประมาณ3แถวนี่แหละ
19
บ่หลายครับบ่หลายมาเบิ่งเด้อไผอยากมันมานก็มาเบิ่ง แม่ย่าพารวยครับกดไลค์กดติดตามกัน
70 70
เพื่อชมคลิปใหม่ๆแม่ย่าครับ ให้เลขหยังก็ถ้าเบิ่งกัน
76ลงก่อน นี่แต่สิศูนย์เลขไทยโหดออก ได้เลย เอาใหม่
นะ กำลังจะหมายครับ
อืม
ไล่เลขเกณฑ์เลขมาเรียบร้อย มาฝากให้สุผู้ทุกคน โชคมันหมานครับ ถูกรางวัลที่1เพิ่นสุผู้ทุกคนครับ อย่างน้อยก็ถูก ให้ถูกรางวัลอื่นนำถูกรางวัลที่1นำถูกรางวัลที่2นำ ถูกทุกรางวัลครับที่ซื้อ
สี่ตัว 3 4 5 เอา ไม่เท่า63เขา แม่นบ่มีคน กลับให้เลย อะไร ด้วยแล้วแหละ
นะครับ เรียบร้อยเลยครับเด้อ เอามาไล่กันครับ มีอะไรกันแน่ มี 75 ครับ 16 69 เลขวงกลม เลขขีดก็มีครับ มี 15 60 63 ครับ สามตัว วงกลมสามตัว เอามักตัวใดก็เอาตัวนั้นเด้อ
ใส่วงกลมสามตัว
วงกลมสามตัว ขีดสามตัว แล้วก็มีเลขวิ่งครับ เลขวิ่งเพิ่น 6 กับ 1 เด้อ เอาครับ เบิ่งกันครับ มักตัวใดเอาตัวนั้นเด้อ หวยไทย แม่ย่าเพิ่นก็มัก 69 ครับ กับ 75 เพิ่นว่า มันก็สิออกตัวนี้เนาะ เนาะ หวยไทยครับ วันจันทร์ที่ 1 สิงหาคม โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ให้เฮงๆ นะครับเด้อ มาพบกันใหม่ สวัสดีครับ